สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC กันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับ แอปหาเงินฟรีในวันนี้นะครับ ก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ เราแค่เล่นเกมนะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่ผมได้รีวิวไปนะครับสองแอปไอ้สองวิดีโอแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ หรือมาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับ คลิปแรกผมก็ได้ทำการสมัครนะครับสมาชิกแล้วก็สอนสร้างรายได้นะครับ คลิปที่สองผมได้ทำการนับสอนวิธีการถอนเงิน คลิปนี้ก็จะมาลองถอนเงินกันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับ ก็ได้บอกมาว่านะครับผมนะถอนเงินครั้งครั้งที่สองนะครับ ก็ไม่เข้านั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาทดสอบกันนะว่าแอปนี้นะสามารถถอนเงินครั้งที่สองได้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้กับผมนะครับทางช่อง ANC Studio ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาเงินกันนะครับ ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะแอปอื่นๆที่ผมแนะนำมานะครับ ผมนะถ้าใครนะครับอยากหาเงินแล้วก็ให้ได้เยอะๆนะครับผมนะผมแนะนำให้เราโหลดแอปหลายๆเกมหลายๆแอปนั่นเองทุกคนนะเพราะว่าคนก็จะสามารถที่จะถอนเงินแล้วก็ได้รับเงินในจำนวนเงินที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมนะเราก็จะไปถอนเงินกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมนะก็มียอดเงินในบัญชีของ True Money Wallet อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนเงินนะครับประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากแอปที่มีชื่อว่าแอปนะครับ TapCoin ทุกคนนะ แอป TapCoin นะครับผมนะก็ให้เรานะพิมพ์ที่ Google Play Store นะครับอ่าพิมพ์คำว่า TapCoin แบบนี้นะครับ นี่นะ TapCoin ทำเงินออนไลน์นะครับ แล้วก็จากค่ายของ TapCoin นะครับ ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็กดเปิดแอปนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราก็เอ่อมาล็อกอินกันนะครับ มันจะมีช่องทางการล็อกอินด้วยกันก็คือ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือช่องทางของเอ่อ Facebook นะครับ แล้วก็ช่องทางของอีเมลนะครับ ผมนะก็ให้เรานะครับมาที่เมนูคำว่าฉันตรงนี้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จนะ กดตรงนี้ไปแล้วก็กดเอ่อเข้าไปตรงนี้นะครับอ่ากดตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็นะครับให้เรานะกดเข้าสู่ระบบนะครับ มันจะมีการเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook แล้วก็ผ่าน Gmail นะครับ ตรงนี้เราเลือกเลยนะครับ ผมเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมนะเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับมาที่คำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับ เมื่อก่อนนะครับมันเป็นภาษา เวียดนามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ให้เรามาที่เมนูฉันนะมันจะมีเมนูฉัน เมนูกิจกรรม แล้วก็เมนูเกม แล้วก็เมนูหน้าหลักนะครับ แอปนี้เกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับอ่าโดยรวมนะแล้วก็การดาวน์โหลดแอปนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มาในส่วนของเมนูการกรอกรหัสเชิญนะครับ แล้วก็นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แซด บี เก้า คิว แอล เอส อาร์ นะครับ หรือจะใส่ของเพื่อนไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นคุณก็นะครับกดคำว่ายืนยันนะครับ ตรงนี้นะกดคำว่ายืนยันไปนะครับ คุณจะได้รับคะแนนไปนะครับ คะแนนก็คือคะแนนตรงนี้นั่นเองนะครับ แอปนี้นะครับเราก็ไปเล่นเกมแล้วก็ดาวน์โหลดแอปทำกิจกรรมนะครับทำภารกิจต่างๆนะแล้วก็มาสะสมเหรียญเนาะเราจะได้เหรียญแทงเนาะเหรียญตรงนี้ก็จะนำมาถอนเงินได้นะครับ ตรงนี้นะ ถอนขั้นต่ำนะครับ ตอนนี้นะครับก็สามารถถอนขั้นต่ำได้ตั้งแต่ หก บาทจนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถอน หก บาทผมก็ได้ถอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือนะครับ เจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเปิดประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงิน หก บาทครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็การถอนเงิน หก บาทนะครับผมนะก็ใช้เวลานะครับผมนะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในส่วนการถอนเงินนะ เดี๋ยวเราจะถอนเงินนะครับ ตอนนี้ก็วันตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มสองนาทีนะครับ ถอนอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ การแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับ อ่า การแลกรับรางวัลนะครับ จะมาถึงภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วันนะครับ กดยืนยันไป แล้วก็ตอนนี้นะครับ คะแนนของเราก็ลดลงนะ จาก หนึ่งล้านกว่า ก็จะเหลือ หนึ่งล้านหรือเปล่า เมื่อกี้ผมจะไม่ได้ทุกคน ประมาณ เก้าแสนหรือเปล่าเนาะ ก็จะเหลือประมาณ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่งเท่ากับ สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาดูที่คำว่าบันทึกนะครับ ตรงคำว่าบันทึกนะตอนนี้ก็ระบบกำลังทำการตรวจสอบอยู่นะครับ แล้วก็การถอนเงินก็คือวันที่ สิบแปด เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลา สองทุ่มสองนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ ระหว่างที่เรารอเงินเข้ามานะครับ เราก็จะไปแนะนำในส่วนของวิธีการหาคะแนนกันนะครับ หรือวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้กันนะครับ แอปนี้ก็คือเป็นแอปในส่วนของการเล่นเกมนะครับทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าแรกทุกคน อ่ะ ไม่ทันไรทุกคนนะเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะ เงินเข้ามานะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง นาทีด้วยกันนะครับ นี่นะ ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากเมื่อกี้มีอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ตอนนี้ก็กลายเป็น สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เราไปดูดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ทุกคนนะครับ นี่นะ แล้วก็เมนูบันทึกนะครับ โอ้ เงินเข้าเร็วมากทุกคนนะ นี่ทุกคนนะ เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะภายในระยะเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ ใน หนึ่ง นาทีด้วยกันเนาะเงินเข้ามา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค เรามาที่การสร้างรายได้กันดีกว่านะครับ มาที่หน้ากิจกรรมกันก่อนนะครับ หน้ากิจกรรมก็จะมีให้เราล็อกอินก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ล็อกอินทุกวันจะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ เราก็กดล็อกอินไปนะครับ กดล็อกอินไปนะครับ มันกดได้โอเคนะเราก็กดแล้ว เราจะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนน ถ้าเราอยากได้เพิ่มอีก ยี่สิบ คะแนน เราก็คลิกตรงนี้เพื่อดูวิดีโอประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเราไม่อยากดูก็ กดกากบาททิ้งไปนะครับ โอเคนะ ทีนี้ภารกิจสะสมคะแนน อ่า มันมีภารกิจนะ ภารกิจรายวันก็จะมีภารกิจของการสะสมคะแนนนะครับ ตรงนี้นะ ภารกิจของการวงล้อหมุน วงล้อ ลงโชคนะครับ แล้วก็เล่นเกมเพลินๆนะครับ เล่นเกมคือเกมนี้นะ แล้วก็เข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เพื่อทำภารกิจนะครับ แล้วก็ ชวนเพื่อนมาโหลดแอปนะครับ อ่า ภารกิจก่อนหน้านี้ผมทำหมดแล้วนั่นเองนะ อันนี้ภารกิจของการสะสมคะแนนแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ภารกิจของการสะสมคะแนนเขาให้เรามาทำภารกิจทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจของการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำ ในส่วนของแบบสอบถามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำแบบสอบถามไม่ใช่ดาวน์โหลดแอปนะครับ ลองกดเข้าไปนะครับ Profitable Survey อันนี้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง coin ด้วยกันกดเข้าไปปั๊บเลย ก็จะกดนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เรา Open the link complete the question and get reward ให้เรานะครับกดลิงก์นี้แล้วก็จากนั้นก็ให้เราทำภารกิจก็คือทำแบบสำรวจหรือแบบสอบถามให้สำเร็จนะครับ จากนั้นก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะครับ ใครเป็นสายทำแบบสอบถาม ใครนะครับว่างอยู่นะ ก็สามารถที่จะมาทำแบบสอบถามให้สำเร็จคุณจะได้รับคะแนนนะครับ แอปนี้คุณไม่แนะนำเพื่อน คุณทำคนเดียวก็สามารถถอนเงินได้นะครับ ตรงนี้นะ มีหลายคนแล้วนะครับ ผมน่าแจ้งเข้ามาว่านะครับ เขาไม่ได้แนะนำเพื่อนทีเขาได้คนเดียวเนาะโหลดแอปวันเดียวก็ถอนได้แล้วทุกคนนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งการถอนเงินนะจะมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้สะสมแต้มอยู่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะ อ่านะครับ การถอนนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งเป้าหมายเลยนะครับ ว่าเราจะถอนวันละกี่บาทนะครับ ถ้าเราจะถอนวันละ เจ็ดสิบห้า บาทสมมตินะ เราต้องหาคะแนนให้ได้วันละ หนึ่งแสน คะแนนด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจะถอนวันละ สามร้อย บาทนะครับ ก็ต้องหาคะแนนให้ได้วันละ สี่แสน คะแนนด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งมันเยอะมากทุกคนนะในส่วนของคะแนนนะครับ โอเค ทุกคนนะ ต่อมาก็คือเป็นภารกิจ วงล้อลุ้นโชคนะครับ เราก็กดเข้าไป วงล้อลุ้นโชคนะ มันจะมีในส่วนของคะแนนฟรีให้เรานะ ซึ่งเราสามารถที่จะจับรางวัลแล้วก็กดหมุนนะครับ สิบห้า ครั้งต่อ อันไอต่อรอบนั่นเองนะครับ อ่า ผลหมุนอันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่ สิบ คะแนน เราก็กดคำว่าฉันอยากได้รางวัลกดเข้าไปนะครับ ทีนี้คะแนนก็จะมารวมอยู่ที่คะแนนของเราข้างบนนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นเราก็ยังกดได้อีกนะครับ มันเหลือเวลาอีกประมาณ มันเหลืออีกประมาณ สิบสี่ ครั้งด้วยกัน โอเคนะครับ กดเข้าไปต่อนะครับ รอบนี้นะครับ รางวัลใหญ่สุดอยู่ที่ iPhone สิบสาม Pro นะครับ อ่า ดูคลิปให้เสร็จจะได้คะแนนมากมาย แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็นะครับ เราก็จับรางวัลต่อนะครับ ตรงนี้ เราสามารถจับรางวัลได้ให้หมดนะก็คือ สิบห้า ครั้งต่อรอบนะ โอเคนะครับครั้งนี้นะครับมันก็ขึ้นเป็นในส่วนของเอ่อรางวัลแจ็คพอตแต่ว่าอันนี้คือเรามันค้างอยู่นะมันก็เลยไม่ขึ้นหน้าอะไรนะครับเราก็กดย้อนกลับไปนะครับ ต่อมาก็คือภารกิจอะไรต่อนะเป็นภารกิจในส่วนของเล่นเกมนะครับเหมือนภารกิจนี้ผมทำไม่เสร็จอีกนะ ภารกิจเล่นเกมก็คือเป็นการเล่นเกมไปแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันจะมีเกมให้เราเล่น เยอะมากนะครับอ่าอันนี้ก็คือเกมเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้นะ ภารกิจต่อมาก็คือเป็นการเข้ากลุ่ม Facebook นะครับกดเข้าไป แล้วก็ระบบก็จะไปเชื่อมกับ Facebook นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เข้าร่วม Facebook แล้วนะครับตรงนี้นะ อืมอันนี้คือ Facebook นะครับตรงนี้นะ ถอนอ่าเหมือนคุณโคนันแนนโคนันนะครับก็บอกว่าถอนแล้วถอนมาแล้วสนใจสมัครลิงก์ได้เลยนะครับ อ่านะครับเขาก็ถอนไปนะครับอันนี้เนาะอันนี้คือเป็นการเติมเงิน มือถือนะครับอันนี้นะครับอ่าเป็นการเติมเงินมือถือนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับหน้าจอดำเลยอ่าโอเคไม่ต้องเปิดดีกว่ามันช้านะครับ ก็เจ็ดสิบห้าบาทถอนเข้า True Money Wallet อันนี้คือเป็นการเติมเงินมือถือนะครับผมนะก็เป็นการหาเงินฟรีดีทีเดียวนะครับในส่วนนี้นะ โอเคทุกคนอันนี้คือเป็นแอปอื่นๆนะครับของเขานะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะตรงนี้เราก็ไปทำภารกิจสุดท้ายคือภารกิจของการชวนคนมาเล่นแอปนะครับภารกิจนี้ นะครับเราก็กดนะครับเข้าไปแล้วก็ ตรงนี้นะครับเราก็แค่กดคำว่าเชิญทันทีนะครับหรือจะกดตรงนี้เพื่อเราที่เราจะให้เพื่อนของเรานั้นใส่รหัสเชิญของเรานั่นเองเนาะกดเชิญทันทีแล้วก็คัดลอกลิงก์หรือแชร์ไปยัง ไลน์ Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับการเชิญนะครับเราจะได้รับเงินค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับตรงนี้นะ ผมเชิญไปแล้วอยู่ที่สามร้อยสามสิบสองคนนะก็ถอนเงินไปเออไม่ใช่อันนี้คือได้รับเงินจากการเชิญอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของบิลการถอนเงินแล้วก็มาถอนเงินให้ดูนะ ว่าแอปที่มีชื่อว่า TapCoin นะครับยังสามารถถอนเงินได้อีกนะครับหลายๆคนบอกว่านะครับถอนครั้งที่สองถอนไม่ได้ตอนนั้นก็คือมันกำลังอัปเดตแอปอยู่นะครับมันมีปัญหาอยู่ก็เลยอัปเดตไปนะครับตอนนี้ก็ถอนได้ปกตินะครับถอนเร็วมากเนาะหนึ่งนาทีเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะก็วิดีโอนี้นะครับผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์รหัสเชิญของตัวเองใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันนะเผื่อคนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็เขาสนใจที่จะใส่รหัสเชิญของคุณก็สามารถที่ใส่ได้เหมือนกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ